ค่ะเรามาดูกันนะว่าเราจะเลือกจัดฟันแบบไหนดีระหว่างแบล็กเก็ตแบบไร้ยางและแบล็กเก็ตแบบมียาง เรามาดูแบบแรกเลย และแบบที่สองค่ะแบล็กเก็ตแบบมียาง ต่างกันยังไงนะ เรามาดูรูปร่างของแบบไร้ยางกันก่อนนะคะ ก็จะไม่มียางสีๆแบบนี้นะ ส่วนแบล็กเก็ตแบบมียางนะ ก็จะมีแขนที่เอาไว้ใส่ตัวยางสีๆ เราจะมาทดสอบกันดูว่าการเคลื่อนฟันด้วยแรงเคลื่อนฟันที่เท่ากันน่ะแต่ละอย่างต่างกันยังไง
นะ อึ๊บ เริ่มจากว่าเป็นแบบเซลล์แรกนะ ฟันก็จะเคลื่อนลวดได้อย่างอิสระเนาะ
แบล็กเก็ตแบบไร้ยางนะคะจะเคลื่อนได้ลื่นไหลกว่า แล้วก็ไร้แรงเสียดทานค่ะ ดังนั้นฟันก็เลยเคลื่อนได้ไว และก็ไม่เจ็บ เรียกว่าสวยเร็วและก็ไวเลยทีเดียว
โอเค เรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ
ต่อไปเราจะมาดูแบล็กเก็ตแบบมียางกันนะคะ
แบบมียาง ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้ให้แรงดึงที่แบบขนาดเท่ากันนะ
กว่าจะเคลื่อนได้เนาะก็จะใช้แรงฝืดอย่างมากเลย
โอ้ย
ที่จะเคลื่อนเนาะ
เห็นไหมว่าแบล็กเก็ตมันจะมีความฝืดแล้วก็เคลื่อนได้ช้ากว่า
อยู่ที่เดิม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณหมอเนี่ยให้แรงในการดึงฟันเนาะ
มันก็จะเคลื่อนได้ช้ากว่าเนาะ
ฟันก็จะ เคลื่อนได้ช้ากว่า แล้วก็จะตึงมากกว่านั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างแบบมียางและไม่มียาง
ทีนี้ ตัดสินใจได้ยังคะว่าจะเลือกแบบไหน ถ้ายังไม่ได้มาปรึกษาเราเลยที่นัดยิ้มคลินิกทันตกรรมค่ะ